หลายคนที่เคยเตะฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะสวมสตั๊ดยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ครับผมเชื่อว่าหนึ่งในรุ่นที่ถูกจดจำมากที่สุดครับของโลกฟุตบอลนะครับนั่นก็คือ Adidas Predator ต้นยุค 90 Adidas เนี่ยเกือบล้มละลายมาแล้วด้วยซ้ำไป เคร็ก จอห์นสตันนี่แหละครับที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น Predator กลายเป็นรุ่นที่ขายดีเทน้ำเทท่าครับสร้างรายได้มหาศาลนับร้อยล้านเหรียญ แต่เชื่อไหมครับว่าคนที่คิดค้นรองเท้าสตั๊ดรุ่นนี้นะครับเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากๆครับนี่คือเคร็ก จอห์นสตันครับผู้ให้กำเนิดสตั๊ด Predator แต่ว่าโลกไม่ค่อยจดจำเขาในฐานะนักฟุตบอลนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับหลายคนที่เคยเตะฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะสวมสตั๊ดยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ครับผมเชื่อว่าหนึ่งในรุ่นที่ถูกจดจำมากที่สุดครับของโลกฟุตบอลนะครับนั่นก็คือ Adidas Predator ครับแต่เชื่อไหมครับว่าคนที่คิดค้นรองเท้าสตั๊ดรุ่นนี้นะครับเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังอะไรมากมายหรือว่าประสบความสำเร็จแบบล้นหลามนะครับ แต่เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากๆครับนี่คือเคร็ก จอห์นสตันครับผู้ให้กำเนิดสตั๊ด Predator แต่ว่าโลกไม่ค่อยจดจำเขาในฐานะนักฟุตบอลนะครับ ชีวิตของเขาเริ่มต้นที่กรุงโยฮันเนสเบิร์กครับประเทศแอฟริกาใต้ครับเขากำเนิดที่นั่นครับในครอบครัวของชาวออสเตรเลียครับซึ่งถือว่าเป็นครอบครัวที่ ไม่ได้ลำบากนะฮะ พอมีพอกินนะครับใช้ชีวิตตามประสาไปเรื่อยๆแต่ชีวิตของเขาเนี่ยเจออุปสรรคตั้งแต่เริ่มต้นครับตอนอายุ 6 ขวบ ถูกตรวจพบว่าเป็นโรคโปลิโอครับ แล้วก็วินิจฉัยของแพทย์ ที่โยฮันเนสเบิร์กนะก็มองว่า สิ่งที่จะช่วยให้เขามีชีวิตต่อไปได้ก็คือต้องตัดขาทิ้งครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยทุกคนในครอบครัวถือว่ายอมรับกับมันแล้วคุณแม่ของเขานะครับถึงขั้นเซ็นเอกสารอนุญาต ให้ทำการผ่าตัดได้แล้วนะครับจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายครับก่อนที่จะเข้าสู่ห้องผ่าตัดนะครับมี การติดต่อจากแพทย์จากสหรัฐอเมริกาครับที่เข้ามาช่วยเหลือและปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเขารอดจากการผ่าตัดครับแล้วก็ใช้วิธีการรักษาตามปกติจนกระทั่งกลับมา เดินได้วิ่งได้และเล่นฟุตบอลได้ครับหลังจากนั้นไม่นานครับเคร็ก จอห์นสตันและครอบครัวก็กลับย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียครับในบ้านเกิดแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ครับเขาลงเล่น ในสโมสรฟุตบอลแบบเล็กๆครับเป็นทีมท้องถิ่น ซึ่งก็มองดูแล้วว่าฟุตบอลลีกของออสเตรเลียในยุคนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ มันยังไม่สามารถจะเติบโตได้มากนักครับ สิ่งที่เด็กอายุ 13-14 ขวบนะตรงนั้นคิดได้นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดใจมากครับ แต่เขาลงมือทำครับด้วยการเขียนจดหมายครับ เขียนจดหมายแนะนำตัวเองครับ แล้วก็ส่งไปยังสโมสรในอังกฤษหลากหลายมากครับ เยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เชลซีครับ และก็มิดเดิลสเบอร์ ซึ่งสุดท้ายทีมที่ตอบรับกลับมาก็คือมิดเดิลสเบอร์ครับเขาย้ายไปอยู่กับเดอะโบโรเนี่ยเป็นในฐานะเด็กฝึกหัดนะฮะตอนอายุ 14 ปี แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นครับที่ไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จนะครับในฤดูกาล 1977 ถึง 1981 นั่นคือ 4 ปีครับ 4 ปีแรกที่เขาทำหน้าที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัวกับเดอร์สเบอร์และผลงานใช้ได้เลยครับ เขาลงเล่นไปทั้งหมด 64 เกมครับ ยิงไป 16 ประตู จนกระทั่งได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษครับ ในยุคนั้นก็คือลิเวอร์พูลครับ การเจรจาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆครับ สุดท้ายลิเวอร์พูลคว้าตัวเคร็ก จอห์นสตันเข้าร่วมทีมได้สำเร็จด้วยค่าตัวเพียงแค่ 650,000 ปอนด์ และเขาก็ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ กลายเป็นขุนพลตัวหลักคนสำคัญครับ ในยุคกลางทศวรรษปี 80 ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูลครับ ผลงาน ถือว่าจะเรียกว่าประสบความสำเร็จเราพูดแบบนั้นได้เลยครับ เขาอยู่กับลิเวอร์พูล 8 ปีครับ ลงเล่นไป 271 นัด ยิง 40 ประตูนะฮะ คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 หรือว่าลีกสูงสุดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันเนี่ยนะครับ 5 สมัยครับ FA คัพ 2 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย และยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะฮะอีก 1 สมัย จะบอกว่าล้มเหลวคงไม่ใช่นะครับ ประสบความสำเร็จเลยครับ เพียงแต่ว่า ความจดจำ ต่อแฟนบอลเนี่ยอาจจะน้อยครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเคร็ก จอห์นสตันเลิกเล่นในวัยเพียงแค่ 28 ปี เหตุผลคือ ครอบครัวมีปัญหาครับ พี่สาวของเขาป่วยหนักมาก เขาจำเป็นต้องกลับไปอยู่ที่ออสเตรเลียเพื่อดูแลครอบครัวของตัวเอง ในวัยเพียงแค่ 28 ปี แล้วก็เลิกเล่นไป ชื่อของเขาก็ค่อยๆเลือนลางหายไปจากความทรงจำของแฟนบอลครับ ถึงทุกวันนี้นะฮะ ลองถามมันดูง่ายๆว่ารู้จักเคร็ก จอห์นสตันหรือเปล่า แม้กระทั่งแฟนๆลิเวอร์พูลในยุคใหม่ฮะ คือต้องแบบเป็นพวกที่บ้าคลั่งหรือว่าติดตามสโมสรจริงๆครับ ถึงพอจะ คุ้นชื่อนี้หน่อยครับ ว่าเขาคือเคร็ก จอห์นสตันดาวเตะชาวออสเตรเลียของลิเวอร์พูลนั่นเองครับ แต่สิ่งที่มันเป็นตำนานมากกว่านั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเลิกเล่นครับ เขากลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิด แล้วก็เปิดคลินิกสอนฟุตบอลครับ เป็นสโมสรเล็กๆนะฮะ เป็นอะคาเดมี่ชุดเยาวชนนะครับ ชื่อว่าอวารอน FC ครับ แล้วก็สอนเด็กๆด้วยความสุขต่อไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เขาพร่ำบอกอยู่เสมอกับเด็กๆก็คือเฮ้ยพยายามคิดว่าเท้าและรองเท้าของตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับไม้ปิงปอง ในการเตะบอลในการทำชิ่ง จ่ายบอลออกบอลเร็ว เขาเปรียบเทียบแบบนั้นครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับ เด็กๆใน ทีมชุดเยาวชนของเขาครับก็สวนกลับมาว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าไม้ปิงปองเนี่ยมันใช้ยางแต่ว่ารองเท้าสตั๊ดเนี่ยมันเป็นหนังมันเลยควบคุมฟุตบอลลำบากเด็กๆบอกแบบนั้นครับจากความไร้เดียงสาของกลุ่มเด็กๆพวกนั้นนะครับมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่อโลกฟุตบอลด้วยครับมันทำให้เคร็ก จอห์นสันกลับไปนอนคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาครุ่นคิดมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะของมิดเดิลสเบอร์แล้วครับว่าจะทำยังไงครับที่จะหารองเท้าที่มันควบคุมลูกฟุตบอลได้ดีกว่านี้นะฮะเขาพยายามคิดมาโดยตลอดแต่ว่าการเป็นนักฟุตบอลมันก็ค่อยๆห่างหายไปครับจนกระทั่งกลับมาหลังจากเลิกเล่นนะครับพอมาเจอการจุดประกายจากเด็กๆเขาเลยกลับไปที่บ้านครับคราวนี้ครับจัดการลงมือทดลองด้วยตัวเองครับเขากลับไปแล้วก็ใช้ยางจากไม้ปิงปองนะฮะเอามาพันรองเท้าสตั๊ดครับทดลองอยู่อย่างนั้นครับทดลองอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยเขาบอกว่าเฮ้ยมันดูแปลกๆแต่ความรู้สึกในการสัมผัสบอลความรู้สึกในการควบคุมลูกบอลดีขึ้นจริงๆแต่กว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาผ่านการทดลองมานับพันครั้งไม่ใช่แค่เอามาลองทำดูแล้วทำได้สำเร็จนะฮะแต่ใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยอยู่หลายเดือนอยู่หลายปีครับในการพยายามทดลองทดสอบให้กับตัวเอง จนกระทั่งได้ รองเท้าสตั๊ดคู่หนึ่งครับที่เขารู้สึกว่าอันนี้แหละ เหมาะละ ในการใช้ยางมาเป็นส่วนผสม ทำรองเท้าสตั๊ด คราวนี้คิดการใหญ่เลยครับเขา ส่งจดหมายไปถึง บรรดาผลิตภัณฑ์ยี่ห้อกีฬามากมายครับ และว่าเกือบทุกยี่ห้อเลยด้วยซ้ำไป Adidas Puma Nike Reebok Umbro บอกว่านี่ครับมีนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของรองเท้าสตั๊ดมานำเสนอแต่ปรากฏว่าไม่มีที่ไหนเลยครับที่สนใจเคร็ก จอห์นสันบอกว่าเสนอไปทุกที่แล้วครับแต่ทุกครั้งเขาได้คำตอบกลับมาก็คือมันไม่ work หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกยังไงก็ทำไม่ได้ปรากฏว่าสิ่งที่เคร็ก จอห์นสตันตอบโต้กลับไปก็คือไม่ยอมครับคราวนี้เขาคิดใหม่โดยมีเป้าหมายไปที่ประเทศเยอรมนีครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อธันวาคมปี 1990 ในช่วงเวลาที่สภาพอากาศหนาวเหน็บเหลือเกินหิมะตกนะครับเคร็ก จอห์นสตันติดต่อไปที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับยอดทีมแห่งวงการบุนเดสลีกาของเยอรมนีโดยคำขอของเขาสั้นๆง่ายๆเลยครับว่าขอเข้าพบฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์ตำนานของวงการฟุตบอลเยอรมนีนั่นแหละครับ ซึ่งณตรงนั้นเนี่ยเป็นประธานสโมสรของบาเยิร์นมิวนิกอยู่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะได้รับการตอบรับอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายสโมสรเสือใต้ตอบรับตกลงกลับมาครับเพราะว่าฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์จำเขาได้ครับเคร็ก จอห์นสันเดินทางไปถึงที่กรุงมิวนิกแล้วก็เจอกับเบคเกนบาวเออร์ได้จริงๆนะครับ แล้วคำแรกที่เขาทักขึ้นมาสำหรับไกเซอร์ฟรานซ์ก็คือ นายมันคนที่ใส่เบอร์8ของลิเวอร์พูลนี่ใช่ไหม เคร็ก จอห์นสันบอกโอ้โหแค่นี้ก็เป็นปลื้มแล้วครับและหลังจากนั้นการพูดคุยก็เกิดขึ้น สิ่งที่จอห์นสตันทำนะฮะ ก็คือเอารองเท้าต้นแบบคู่นั้นแหละครับไปเล่าให้กับฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์ฟัง พูดคุยสมรรถนะการเติบโตของมันการทดลองการใช้ยางเข้ามาเป็นส่วนประกอบต่างๆคุยยาวนานอยู่หลายชั่วโมงครับจนกระทั่งไกเซอร์ฟรานซ์ เริ่มรู้สึกสนใจ แล้วก็บอกจอห์นสันว่าโอเค พรุ่งนี้กลับมาอีกทีนะ แต่เอาสตั๊ดมาเพิ่มหน่อยเอามาสัก 3-4 คู่ได้ไหมเคร็ก จอห์นสันบอกได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยและวันรุ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ในตำนานอีกครั้งที่เกิดขึ้นจอห์นสันมาเจอกับเบคเคนบาวเออร์ครับแต่ไม่ใช่เจอแค่คนเดียวครับในห้องนั้นยังมีคาร์ลไฮรูเมนิเก้ มีฮันซี่มูลเลอร์และพอลไบรเนอร์ อดีตนักเตะทีมชาติเยอรมันตะวันตกและในระดับตำนานทุกคนครับ และปรากฏว่าเคร็ก จอห์นสันก็ยื่นรองเท้าให้ทุกคนใส่และลงไปเล่นในสนามฟุตบอลท่ามกลาง หิมะที่โปรยปลายกลายเป็นคนรุ่นใหญ่4คนตำนาน4คนที่เล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานมากๆครับ เคร็ก จอห์นสันอัดคลิปตรงนั้นไว้ด้วยครับแล้วความสนุกสนานเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาเสียงที่มีความสุขและทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเฮ้ยมัน work ว่ะ มันดีขึ้นจริงๆมันควบคุมฟุตบอลได้ดีขึ้นจริงๆนะ มันสัมผัสบอลได้นุ่มขึ้นอะไรประมาณนี้แค่นั้นแหละครับเคร็ก จอห์นสันกลับไปหา Adidas อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะเจอคำตอบที่ว่าเฮ้ยผมบอกแล้วว่ามันไม่ work คุณมาทำไมอีกไม่เอาไม่รับรู้ไม่รับฟังแต่เคร็ก จอห์นสันมีไม้เด็ดครับนั่นคือคลิปที่เขาถ่าย4ตำนานผู้ยิ่งใหญ่เอาไว้ครับเล่นฟุตบอลด้วยกันด้วยรองเท้าของเขาจนกระทั่งทีมงานของ Adidas ยอมนั่งลงดูครับอ่ะดูคลิปไป และมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าทรงพลังอย่างรุนแรงครับเพราะทุกคนตรึงตราตรึงใจมากกับรองเท้าต้นแบบที่เขานำเสนอ และยิ่งเห็นตำนานของโลกฟุตบอลเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานแล้วก็ยืนยันว่ามัน work จริงๆนะครับมันทำให้ทุกคนดูคลิปจบปุ๊บลุกขึ้นปรบมือให้กับเคร็ก จอห์นสตันครับและการเจรจาก็เริ่มต้นขึ้นณตรงนั้นเลยครับเป็นการพูดคุยแบบยาวนานมากประมาณ 4-5 ชั่วโมงเคร็ก จอห์นสันเล่าว่าช่วงเวลาเข้าไปกับตอนออกมานี่คนละเรื่องเลยครับตอนเข้าไปนี่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่พอดูคลิปจบปุ๊บทีมงานของ Adidas ไม่ยอมให้เขาออกจากห้องเลยครับจนกว่าเขาจะเซ็นสัญญาเกิดขึ้น ย้อนกลับไปในช่วงเวลาตรงนั้นครับ ต้น ยุค 90 นะครับ Adidas เนี่ยเกือบล้มละลายมาแล้วด้วยซ้ำไปว่ามีอยู่2คนครับที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นหนึ่งก็คือมาดอนน่าครับนักร้องชื่อดังที่สวมใส่กระโปรงสีแดงของ Adidas ครับและกลายเป็นภาพติดตาทำให้ยอดขายมันดีขึ้น และ2ก็คือเคร็ก จอห์นสตันนี่แหละครับ ที่เป็นผู้คิดค้นผลิตรองเท้า Predator หลังจากที่เซ็นสัญญากับ Adidas นะครับเงื่อนไขเดียวก็คือจอห์นสันต้องย้ายจากออสเตรเลียมาทำงานที่เนิร์นแบร์กที่สำนักงานใหญ่ของ Adidas แล้วก็ใช้เวลาตรงนั้นครับในการคิดค้นในการผลิตนะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆจอห์นสันได้รับตำแหน่งเป็นนักออกแบบและหัวหน้าฝ่ายนวัตกรรมฟุตบอลที่ Adidas ครับ เขาอยู่ที่เนิร์นแบร์กอีก5ปีครับ แล้วก็จากการวิจัยอันเข้มข้นครับในที่สุดรองเท้าจากไอเดียของจอห์นสันก็เปิดตัวครั้งแรกที่ลาสเวกัส ในปี 1994 ในชื่อว่า Adidas Predator ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวก่อนที่จะเริ่มฟุตบอลโลกปี 1994 ไม่นานครับ และปรากฏว่าการตอบรับ ล้นหลามอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ สุดยอดมากๆครับ Predator กลายเป็นรุ่นที่ขายดีเทน้ำเทท่าครับสร้างรายได้มหาศาลนับร้อยล้านเหรียญให้กับ Adidas และสำคัญนะครับ ทำให้ Adidas รอดพ้นจากสภาวะล้มละลายได้สำเร็จและว่ากันว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ Adidas Predator ยังขึ้นแท่นเป็นรองเท้าระดับตำนานที่สืบทอดจนมาถึงณปัจจุบันนี้ครับ ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งนะครับกับบทบาทหนึ่งที่ถูกมองว่าเฮ้ยทำได้ดีแล้วทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วแต่บางครั้งครับถ้าเราเปิดกว้างปลดล็อกให้กับตัวเองลองทำสิ่งใหม่ที่มันน่าจะดีกว่าหรือเราไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าลองดูก่อนครับ อย่างที่เคร็ก จอห์นสตันลองทำดูครับแล้วเคร็ก จอห์นสตันก็ทำได้สำเร็จจนได้ครับเขากลายเป็นผู้คิดค้น Adidas Predator แล้วก็ได้ จดเป็นเจ้าของสิทธิบัตรรองเท้ารุ่นนี้ในทันทีครับคำถามสุดท้ายนะครับเมื่อมีคนมาถามว่า เคร็ก จอห์นสตันคุณลองนิยามตัวเองหน่อยได้ไหมว่าคุณเป็นใครกันแน่สิ่งที่จอห์นสตันบอกไว้น่าสนใจมากๆครับเขาบอกว่าผมคือนักประดิษฐ์ที่บังเอิญกลายเป็นนักฟุตบอลมาก่อนแค่นั้นเองครับ นี่แหละครับชีวิตของคนคนหนึ่งครับที่ เป็นผู้คิดค้นรองเท้า Adidas Predator นะครับจำกันได้หรือเปล่าครับว่าเคร็ก จอห์นสตันคือใครและคิดเห็นยังไงว่าเคยใส่รองเท้าคู่นี้หรือเปล่ารุ่นนี้รุ่นไหนที่อยู่ในความทรงจำลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็จะพยายามติดตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับติชมกันมาได้นะครับจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับทุกช่องทางของ Main Stand นะครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ Spotify SoundCloud และ Apple Podcast นะครับฝากไว้ด้วยครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast